สวัสดีครับผมนายอิทธิพลชัยโกศครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนสว่างครับ ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านโนนสว่างนะครับโรงเรียนบ้านโนนสว่างมีนายดุจพงษ์วงสิงห์เป็นผู้อำนวยการนะครับมี ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คนนะครับจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนนะครับจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับก็ดำเนินการ โดยการเลี้ยงปลาดุกนะครับเพื่อ ส่งเสริมอาหารกลางวันนะครับกิจกรรมนะครับก็เพื่อให้นักเรียนได้มี อาหารกลางวัน ที่เพียงพอนะครับโดย ไม่ได้พึ่งแค่งบประมาณหลักๆของของทางกระทรวงนะครับก็ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับประทาน อย่างเพียงพอและเต็มอิ่มครับผมกิจกรรม ที่โรงเรียนที่โรงเรียนได้ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับโครงการส่งเสริมอาหารกลางวันก็คือจะมีทั้ง การเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาทั้งในบ่อ ดินและก็บ่อซีเมนต์นะครับแล้วก็ปลูกผักสวนครัวนะครับปลูกผลไม้นะครับเพื่อเสริมให้กับนักเรียน แล้วก็จะมี การเพาะเห็ดฟางนะครับเพาะเห็ดฟาง ซึ่งจะเป็นห่วงเวลานะครับ โดยจะเป็นการดำเนินการของนักเรียนนะครับ ทั้งการจัดหาฟางนะครับจาก โดยขอรับ จากชุมชนนะครับ เพื่อมาเป็นวัดวัดวัสดุในการ เพาะปลูกนะครับสามหมื่นครับ งบประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
พอไหมฮะ โรงเรียนใหญ่บุคลากรก็เยอะ
ถ้าถ้าถ้าได้รับเพิ่มก็จะจะดียิ่งขึ้นครับ เพราะว่าจะได้จะได้เพิ่มกิจกรรมแล้วก็ตอนนี้เราเรากำลังพยายามให้ให้มัน ผลผลิตผลผลิตออกออกจากออกมาให้มันครบครบวงรอบของทั้งปีนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์กับนักเรียนให้มากที่สุดครับ
ครับทางท่านผู้รับผิดชอบโครงการครับผมท่านปลัดครับผม
ครับก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งครับที่ร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งอำเภอพิบูลมังสาหารเป็นหน่วยรับงบประมาณจากกระทรวงมหาดไทยนะครับสำหรับโรงโรงเรียนนี้นะครับก็ มีความต้องการในเรื่องของขยายผลนะครับ เรื่องอาหารกลางวันก็เน้นไปที่เรื่องของปลาปลาดุกนะครับที่แล้วก็ พันธุ์พืชนะครับ ผักสวนครัวอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ตามความต้องการของโรงเรียนนะครับ โดยงบประมาณโรงเรียนนี้ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งได้มีการประชุมชี้แจงประชุมกับท่านผู้อำนวยการที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อมานำมามอบให้กับโรงเรียนและดำเนินการตามวัตถุประสงค์ครับ
ปัญหาและอุปสรรคในระหว่างดำเนินโครงการมีมีไหมครับ
ถ้าถ้าเป็นเรื่องของปลานะครับก็อาจจะมี การ ติดเชื้อจากจากการขนย้ายบ้างนะครับ ติดเชื้อระหว่างอาจจะโดนโดนเชื้อมาจากฝนทำให้ให้ ปลา ตายได้ระหว่างระหว่างเลี้ยงนะครับ หรือปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือปลายังไม่สามารถเลี้ยงได้ตลอดทั้งปีนะครับ หรือเลี้ยงได้แต่เจริญเติบโตช้าทำให้ไม่ไม่ พอและหรือไม่ทันกับการ จัดให้เป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนครับ
ครับสำหรับช่วงนี้ก็มีท่านประมงอำเภอนะครับได้มาร่วมในกลุ่มโครงการนี้ด้วยครับผมครับ เชิญเชิญด้านนี้เลยครับท่านประมงครับให้ ข้อแนวทางเสนอแนะในการเพื่อที่จะ
ค่ะ
ดำเนินการทางกิจกรรมตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องของปลาครับผมเชิญครับ
ค่ะ ก็ทางด้านสำนักงานประมงอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะก็รู้สึกว่ามีความยินดีนะคะที่ทางด้านโรงเรียน นี้นะคะมีความเข้มแข็งในการดำเนินกิจกรรมนะคะโครงการอาหารกลางวันโดยเฉพาะกิจกรรมนะคะที่เป็นการเลี้ยงปลา โรงเรียนนี้นะคะก็มีการมีกิจกรรมการเลี้ยงปลานะคะในในบ่อซีเมนต์ซึ่งทางด้านสำนักงานประมงอำเภอนะคะโดยดิฉันประมงอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะก็จะเข้ามาร่วมนะคะให้การส่งเสริมสนับสนุนในด้านการวางแผนการดำเนินกิจกรรมนะคะส่งเสริมองค์ความรู้นะคะแล้วก็ร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะในระหว่างการเลี้ยงซึ่งตอนนี้ที่เราทราบมาก็คือหนึ่งนะคะก็คือปัญหาที่เกิดเกิดจากปลาป่วยเป็นโรคสองก็คือทางโรงเรียนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงปลานะคะได้ตลอดระยะเวลาครบ เขาเรียกว่ายังไม่สามารถหมุนเวียนในการเลี้ยงปลาได้นะคะก็ตรงนี้อย่างไรเสียนะคะทางด้านสำนักงานประมงอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะก็จะนำไปศึกษานะคะแล้วก็จะนำมา จะนำวิธีการแก้ไขนะคะแล้วก็วิธีการส่งเสริมนะคะมาสนับสนุนแล้วก็แจ้งให้ทางโรงเรียนนะคะคุณครูที่รับผิดชอบนะคะได้นำไปปรับใช้นะคะในอนาคตนะคะอีกทีหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านท่านถ้าว่าท่านเกษตรนะครับ เชิญเชิญท่านเกษตรด้านนี้ครับเห็นว่าจะมีทางโรงเรียนจะมีจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผัก เพื่อสนับสนุนช่วงนี้ครับท่านมีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
ครับผมในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับก็จะเข้ามาร่วม จัดทำปฏิทินการผลิตผักรายปีนะครับเลือกผักที่เหมาะสมในแต่ละห้วงฤดูกาลที่จะสามารถให้ผลผลิตและก็ เพียงพอต่อ นำไปสู่การประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนได้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้ ปลูกได้ตลอดปีโดยไม่ประสบปัญหาโรคแมลงนะครับเราก็จะเข้ามาร่วมทางโรงเรียนในส่วนของตรงนี้ครับ
ก็มีนักเรียนนะครับที่ทางคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียน คณะกรรมการนักเรียนครับผมครับ อ่า อ่าซึ่งเป็นตัวแทนของนักเรียนนะครับ เอาเลยครับเข้าแถวด้านนี้ด้วยเข้าแถวด้าน
เชิญครับเชิญเชิญ
อ่า มีที่ปรึกษาด้วยครับ เอาไม้เลยครับ ให้คนในประธาน โอ้
ตัวโตนี่แหละ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอัครชัยสายพันธ์ ตัวแทนสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสว่าง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ และ ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนโครงการ โครงการอาหารกลางวัน ขอบคุณครับ
ในนามนะครับตัวแทนคณะคุณครูโรงเรียนบ้านโนนสว่างนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการนะครับที่ มาประเมินนะครับโรงเรียนบ้านโนนสว่างนะครับ ขอบคุณที่มอบโครงการดีๆให้นะครับ ก็ทางโรงเรียนบ้านโนนสว่างนะครับก็จะ ติดตามนะครับก็จะขยายผลนะครับหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพ่อหลวงนะครับ ให้ มี ประสิทธิผล มากที่สุดนะครับขอขอบคุณครับ